สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเรื่องสุดสยองขวัญครั้งหนึ่ง ที่ผมได้พบเจอพร้อมกับแฟน ในขณะที่กลับจากทำบุญ ซึ่งสิ่งที่เจอในครั้งนั้น ผมต้องบอกเลยครับ ว่ามันสุดจะบรรยาย เกินกว่าที่ผมจะคาดเดา และสิ่งเหล่านั้น แม้จะผ่านมาแล้วเป็นสิบปี แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ยังติดอยู่กับตัวของผม มาจนถึงทุกวันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป น่าจะมากกว่าสิบปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมก็เหมือนกับหลายๆคนทั่วไป ที่มีแฟนตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็พามาอยู่ที่บ้านด้วยกัน ซึ่งด้วยความที่เป็นต่างจังหวัด ไม่ได้คิดอะไรกันมากมาย แม้คนที่บ้านของแฟนจะไม่ชอบใจ แต่ในท้ายที่สุดหลังจากที่แม่ของผมไปคุย ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี หรือตกอยู่ในสภาวะจำยอม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่มันก็ทำให้เธอได้มาอยู่ที่บ้านของแม่กับผม ในช่วงชีวิตตอนนั้น พวกเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ จนหลังจากที่เรียนจบอาชีวะมา ผมก็หางานทำโดยที่ไม่ได้เรียนต่อ ส่วนแฟนของผมด้วยความที่ที่บ้านมีธุรกิจ เธอก็เลยเรียนต่อบัญชี เพื่อที่จะเอาความรู้ กลับมาช่วยงานที่บ้านของเธอ ชีวิตก็ดำเนินไปแบบนั้น จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ถึงตอนที่พวกเราอายุยี่สิบต้นๆ ซึ่งในวันนั้นเป็นวันที่ผมกับแฟนว่าง แล้วก็หยุดมาแล้วสองวัน แฟนของผมก็เลยชวนว่า อยากจะชวนไปไหว้พระทำบุญ อยากจะไปขอพรกับพระประธานองค์ใหญ่ เพราะเธอรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ไม่ได้เข้าวัดมานานแล้ว ผมก็ไม่อะไรครับ แฟนอยากไปไหนก็พาไป รวมทั้งตัวของผมเอง ก็ชอบออกจากบ้านอยู่แล้ว เช้าวันนั้นพวกเราก็เลยไปกัน โดยที่ไปกันแค่สองคน ไปถึงก็ไปไหว้พระประธาน ถวายสังฆทานให้กับหลวงพ่อ ก่อนที่จะแวะกินข้าว แวะเที่ยวคาเฟ่ แล้วผมก็ขับรถกลับมา ในบ่ายวันนั้น ผมก็ขับรถกลับมาเรื่อยๆครับ แล้วแฟนก็บอกว่า เห็นว่าแม่อยากกินผัดผัก เธอก็เลยชวนผมแวะห้าง จนสุดท้ายในวันนั้น พวกเราทั้งสองคนก็เลยกลับออกมาในช่วงเย็น โอ้ย ปวดหลัง ไม่แวะไหนแล้วนะ ถ้าจะแวะเดี๋ยวส่งลงเลย แล้วไปโบกมอเตอร์ไซค์กลับเอง ได้ งั้นเดี๋ยวหนูหาผัวใหม่ หาผัวเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มันจะได้ไม่ขี้บ่นมาก ในระหว่างทางที่กลับมา ผมก็พูดเล่นกับแฟน หยอกล้อกันมาเรื่อยๆครับ ซึ่งผมก็สนุกมาก เพราะว่าเธอเป็นคนสู้มือ และจนเมื่อขับมาเรื่อยๆ จนใกล้จะถึงทางเข้าบ้าน ในวินาทีนั้น ท่ามกลางความมืดสลัว ของถนนเลาะริมทุ่งนา ที่เป็นทางปูนสองเลนสวนกัน แล้วผมก็ได้เห็นว่า ที่ข้างทางทางด้านซ้ายมือ ผมได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อคอปกสีขาว กำลังค่อยๆเดินสวนทางมา แต่ทว่า ผมก็ต้องรู้สึกขนลุก ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เพราะเขาเป็นคนไม่มีหัว มองไปก็ไม่เห็นใบหน้า คือเลยจากบ่าขึ้นมา ผมสามารถมองทะลุ โดยที่ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ย ในวินาทีนั้น หลังจากที่ผมเห็น ผมขนลุกเกลียวเลยครับ เพราะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าจะเห็นจริงๆ แต่ลึกๆอีกใจหนึ่ง ผมก็อยากลงไปช่วยครับ อยากจะลงไปดูให้เห็นกับตา เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้น อีกไม่นานก็จะถึงบ้าน แล้วถ้าหากมีคนเดิน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เขาน่าจะเป็นคนในพื้นที่ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ผมรู้จัก ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยจอดรถครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวจอดแอบข้างทาง เพื่อที่จะลงมาช่วยเขา แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมปลดเข็มขัด เตรียมตัวที่จะเปิดประตูลงมา ก็ปรากฏว่า แฟนของผมเอามือมาจับ บอกว่าไม่อยากให้ผมลง เพราะเขาอาจจะไม่ใช่คน ลงไปเดี๋ยวจะมีอันตราย เพราะคนที่ไหนที่จะไม่มีหัว แล้วยังเดินได้อยู่แบบนั้น ตัวเอง เขาบอกว่าคนไม่มีหัว คือคนกำลังจะถึงฆาต เขากำลังจะตาย แต่เขาไม่รู้ตัวเอง แต่เขาก็ยังเป็นคนอยู่ อย่าลง หนูขอ หนูมั่นใจ ว่าเขาไม่ใช่คน พี่เชื่อหนูสักครั้งเถอะนะ ถึงตอนนั้น หลังจากที่ผมเถียงกับแฟนอยู่สักพัก คือผมก็มั่นใจมาก ว่าเขาน่าจะเป็นคน เพราะตอนที่ขับรถผ่านมา เขายังมีเงาอยู่ ผมก็เลยกะว่า จะเอาถุงพลาสติก หรือเอากระเป๋าอะไรก็ได้ เอาไปคลุมหัวให้กับเขา แล้วก็เรียกเขากลับมาตามความเชื่อ แต่สุดท้าย วันนั้นผมก็ไม่ได้ลงไป เพราะแฟนไม่ยอมให้ผมลง แล้วก็ไม่อยากให้ผมยุ่ง ผมก็เลยทำใจครับ สุดท้ายก็ขับรถกลับมา ด้วยความรู้สึกที่ว่า ผมน่าจะช่วยเขาได้ แล้วผมอาจจะเป็นคนเดียว ที่มีโอกาสจะยื้อชีวิตของเขา ทำให้ในช่วงนั้น หลังจากที่กลับบ้านมา ผมรู้สึกไม่สบายใจเลย แล้วก็รอฟังข่าว คอยถามข่าวจากแม่ตลอด ว่าคนที่อยู่แถวๆบ้าน มีใครเสียชีวิตบ้างหรือไม่ แต่แม่ก็บอกว่าไม่มีครับ แม่ไม่ได้ข่าวอะไรเลย ช่วงนี้วัดก็เงียบตลอด แล้วก็มีเพียงแค่ศพเดียว ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือยายคนหนึ่ง ที่ป่วยมานานมากแล้ว หลังจากนั้น ผมก็ยังติดตามเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มสบายใจมากขึ้น เพราะมันไม่มีอะไร แล้วเวลาก็ผ่านไปเกือบสองสัปดาห์ ที่มีแต่คนแก่ แล้วก็ผู้หญิง ที่เสียชีวิตในช่วงนั้น จนเวลาผ่านไปอีกช่วงหนึ่ง น่าจะสักเกือบเกือบเดือน ที่ผมเกือบจะลืม แล้วก็เกือบจะเลิกสนใจเรื่องนี้ไปแล้ว แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในวันหนึ่งนั้นเองครับ หลังจากที่ผมไปข้างนอกกลับมา แล้วก็ขับรถกลับมากับแฟนเหมือนเดิม และจนเมื่อมาถึงทางเข้าบ้าน บนถนนเส้นเดิมนั่นเองครับ แล้วผมก็ได้พบว่า ตอนที่ผมขับรถมา ผมเห็นเงาแวบๆอยู่ข้างทาง ที่ไฟหน้ารถไปตกกระทบ แล้วแฟนของผมก็ก้มหน้า เพราะพวกเราได้เห็นว่า มันมีคนไม่มีหัว กำลังเดินอยู่ข้างทางอีกแล้ว เฮ้ย เชี่ย เอาอีกแล้ว หนูเห็นไหม นี่มันอะไรกันวะเนี่ย และด้วยความตกใจ ผมก็เลยพูดอุทานออกไป โดยที่แฟนเอาแต่ก้มหน้า แล้วก็ไม่ตอบอะไรกลับมาทั้งนั้น จนเมื่อผมขับรถไปเรื่อยๆ จนเข้าไปใกล้เขาที่อยู่ข้างทาง แล้วผมก็ได้เห็นว่า คนที่เดินอยู่ในคืนวันนั้น เขาไม่น่าจะใช่คนเดิม เพราะการแต่งตัวไม่เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ชุดสีเข้ม ต่างจากคนแรกที่เป็นสีขาว แต่ที่เหมือนกัน แล้วก็เห็นได้ชัดก็คือว่า เขาคนนั้น เป็นคนที่ไม่มีหัวเหมือนกัน ผมขับรถเลยเขาไปครับ จนเมื่อเลยไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร ผมก็เลยจอด เพื่อที่จะถอยหลังกลับมา แต่แล้วก็ปรากฏว่า ทันทีที่ผมจอด แฟนของผมก็กรี๊ดเลยครับ แล้วก็พูดแต่คำว่าอย่าจอด ให้ขับรถเลยไปเลย ผมก็เลยต้องทำใจ แล้วก็ขับรถหนีออกมาอีกครั้ง โดยที่ผมมองกระจกหลัง แล้วก็รู้สึกได้แต่เพียงว่า เขาน่าจะเป็นคนจริงๆ สุดท้ายในวันนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ขับรถกลับบ้านมา จนเวลาก็ผ่านไปอีก ซึ่งในวันนั้น ผมขับรถออกไปทำงานกลับมา แล้วก็กลับมาเพียงแค่คนเดียว และจนกระทั่งขับมาถึงจุดเดิม ในช่วงเวลาค่ำเหมือนเดิม มันก็เลยทำให้ผมคิดครับ ว่าช่วงนี้ผมเป็นอะไร ทำไมถึงได้เห็นแต่เรื่องน่ากลัว แล้วก็เห็นมาแล้วถึงสองครั้ง ซึ่งเขาก็น่าจะเป็นผีจริงๆ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ต่างๆ ก็ยังไม่มีคนตาย มีแต่เพียงคนอื่นๆ ที่ดูจะไม่เกี่ยวข้องกัน วันนั้นผมก็ขับมาเรื่อยๆ ในใจก็คิดฟุ้งซ่าน พยายามคิดไปต่างๆนานา จนจากคนที่ไม่กลัว กลายเป็นเมื่อนึกถึงก็เริ่มขนลุก และก็นั่นแหละครับ คุณผู้ฟังครับ ในค่ำวันนั้น หลังจากที่ผมขับมาถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่มีต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่มาตั้งแต่ก่อนผมเกิด แล้วก็ปรากฏว่า ผมได้เห็นอีกแล้วครับ ผมเห็นคนไม่มีหัวเหมือนเดิม แต่ทว่าในคราวนี้ ผมกลับได้เห็นเป็นผู้หญิง ที่ใส่เสื้อคอปกสีเขียว กางเกงยีนสีซีดขายาว โดยที่เธอ กำลังค่อยๆโผล่มาจากเงามืด แล้วก็มองมาที่รถของผม ซึ่งมันทำให้ผมตกใจ แล้วก็รู้สึกขนลุกเป็นอย่างมาก แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในคราวนี้ แม้ว่าผมจะรู้สึกกลัว แล้วก็รู้สึกขนลุกมาก แต่ด้วยความที่มาคนเดียว ใจผมก็เลยคิดว่า เอาวะ ยังไงก็อยากจะลองดูสักครั้ง ผมอยากจะลองจอดลงไปดู เพื่อที่จะได้เห็นกับตา ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทันทีที่ผมคิดว่าจะจอด แล้วก็พยายามเหยียบเบรก แต่แล้วก็ปรากฏว่า สิ่งที่อยู่ข้างหน้าของผมนั้น เขาก็ค่อยๆยื่นมือมาโบก เหมือนกับจะบอกให้ผมจอด และจากสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เหมือนกับว่า มันได้ทำให้ความกล้าของผมหายไป เพราะเขาจงใจจะเรียกผม ผมก็เลยรู้สึกกลัว และเมื่อเข้าไปใกล้ ด้วยความเร็วเพียงหลักหน่วย แล้วได้เห็นชัดๆว่าเขาเป็นคนไม่มีหัว ผมก็รู้ตัวเลยว่า ผมคงจะลงไปไม่ไหวจริงๆ ผมตัดสินใจเลยครับ ว่าผมจะไม่จอดแล้ว แล้วก็จะรีบขับผ่านไปทันที ผมก็เลยเหยียบคันเร่ง เพื่อจะผ่านไปให้เร็วที่สุด แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในขณะที่ผมจะขับผ่านไป ผมก็ได้เห็นผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนที่ไม่มีหัว ได้กระโดดลงมาขวางหน้ารถ แล้วก็มายืนกางแขนอยู่บนถนน และก็นั่นแหละครับ โดยความที่ผมกลัว แล้วก็ตกใจเอามากๆ พร้อมกับคิดในใจว่า เขาน่าจะไม่ใช่คนอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่เบรก แล้วก็ตัดสินใจ ที่จะขับเร่งผ่านไปทันที ในวินาทีนั้น ผมบอกตัวเองเลยครับ ว่าตายเป็นตาย ยังไงผมก็จะชน ดีกว่าต้องจอดแล้วโดนหลอก แต่ในตอนที่รถจะทะลุผ่านไป ก็ปรากฏว่า พอรถไปถึงตรงนั้น มันก็กลับมีเสียงดังตบ เพราะรถชนเข้าที่เขาอย่างจัง จนตัวของเขากระเด็นขึ้นมา แล้วศีรษะก็กลับมา ก่อนจะกระแทกเข้ากับกระจก คือผมเห็นชัด เห็นทุกอย่างเป็นภาพสโลว์ จำได้ว่าเสียงดังสนั่น ก่อนที่เขาคนนั้น จะกระเด็นไปตกข้างหน้า แล้วก็ถลายไปกับถนน จนห่างไปสักเกือบยี่สิบเมตร ซึ่งถึงแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่ด้วยความที่ผมเร่งส่ง เหยียบคันเร่งจนจมเท้า มันก็เลยทำให้ชนค่อนข้างแรง แล้วผู้หญิงคนนั้น ก็นอนนิ่งอยู่กับพื้นถนน ผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ จนในความรู้สึกลึกๆผมได้บอกกับตัวเองว่า คงไม่น่าจะมีใครเห็น แล้วผมก็อยากจะขับรถหนี แต่หลังจากที่ขับออกมา จนใกล้จะถึงร่างของเขา ผมก็ทำใจไม่ได้ สุดท้ายก็เลยจอด เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็นั่งมองอยู่แบบนั้น จากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น ผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ผมทั้งตัวสั่น มือไม้สั่นไปหมด แล้วก็กลัวมากที่สุดในชีวิต จนเวลาผ่านไป หนึ่งถึงสอง นาที ผมก็พยายามตั้งสติ แล้วก็พยายามทำใจให้ได้ สุดท้ายในวันนั้น หลังจากที่ตั้งสติได้ ผมก็รีบควานหาโทรศัพท์ ที่ตกลงไปอยู่ในช่องวางเท้า และเมื่อหยิบขึ้นมา ผมก็กดเบอร์แรก แล้วก็รีบโทรหาแฟนทันที
จะไม่ได้พบกันต่อไป เธอหากเพียงได้รู้ว่ามันจะเป็น
และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมได้ยินนั้น ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ของแฟน ได้ดังอยู่ข้างหน้า เหมือนกับดังขึ้นมาจากพื้นถนน รอดทะลุผ่านกระจกที่แตกเข้ามา ซึ่งมันทำให้ผมใจสลาย ไม่อยากให้สิ่งที่คิดเป็นความจริง ก่อนที่ผมจะรีบลงจากรถ แล้วก็เดินไปที่เสียงนั้นทันที ทันทีที่ลงไปถึง ผมก็วิ่งไปดูที่ผู้หญิงคนนั้น พร้อมกับเสียงโทรศัพท์ที่ดังอยู่ แล้วผมก็ได้เห็นว่า ผู้หญิงคนนั้น ที่นอนอยู่กับพื้นถนน ที่มีเลือดออกจากปากออกจมูก คอพับจนน่าจะหัก เขาก็คือแฟนของผมเอง ใช่แล้วครับ เธอคือแฟนของผมจริงๆ ที่น่าจะไม่มีลมหายใจอีกแล้ว จากการที่ถูกรถของผมชน แล้วในตอนนั้น ก็มีรถของชาวบ้านผ่านมาพอดี เขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ให้มาช่วยแฟนของผม แต่สรุปสุดท้ายก็คือว่า ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับ แฟนของผมเสียชีวิตในคืนนั้น จากการที่ถูกรถของผมชน แล้วก็เสียตั้งแต่อยู่บนถนน เพราะว่าแรงกระแทก จนทำให้คอหัก แล้วศีรษะก็กระทบกระเทือน จากเหตุการณ์ในวันนั้น ใจของผมสลาย แล้วผมก็รู้ตัวเลยครับ ว่าชีวิตของผมน่าจะพังแน่ๆ ต้องติดอยู่ในความโศกเศร้า ผมถูกจับล็อกใส่กุญแจมือ เพื่อพามาสอบปากคำ แต่สุดท้ายเขาก็ปล่อยครับ เพราะผมไม่มีเจตนา แล้วก็เป็นอุบัติเหตุจริงๆ ในคืนวันนั้น หลังจากที่แม่ของผม แล้วก็พ่อกับแม่ของแฟน ไปดูศพของเธอที่โรงพยาบาล แม่ของผมก็มาที่โรงพัก แล้วด้วยความที่ผมใจสลาย แทบจะไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ผมก็เลยนั่งลงคุยกับแม่ แล้วก็ถามกับแม่ว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแฟนของผม ถึงไปเดินอยู่ข้างถนนแบบนั้น แม่ของผมเลยเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่แฟนของผมกลับมาตอนบ่าย เธอน่าจะมีอาการไม่สบาย ก็เลยเข้าห้องไปนอนตอนเย็น แล้วในช่วงหัวค่ำ เธอก็ตื่นมาร้องไห้ ก่อนจะเดินเข้ามากอดแม่ แล้วก็เล่าให้แม่ฟังว่า เธอฝันว่าผมตาย ผมเสียชีวิตระหว่างทางกลับบ้าน แต่ก็ยังไม่ทันได้เล่า ว่าผมเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไร แล้วเธอก็บอกกับแม่ว่า เธอจะออกไปรอผมข้างนอก เพราะไม่อยากให้ผมลงรถ ก็เลยจะรีบเดินไปดักรอ เพื่อจะขึ้นรถผมที่หน้าปากทาง แล้วแม่ก็บอกอีกว่า แม่พยายามห้ามเธอแล้ว แต่ทำยังไงก็ไม่ฟัง ยังไงก็จะออกไปให้ได้ แล้วด้วยความที่จะขึ้นรถของผมกลับมา เธอก็เลยเดินเท้าออกไป ไม่ได้ขับรถอีกคันไปรอผม ซึ่งในจุดนี้ หลังจากที่ผ่านงานศพมา แล้วมานั่งคิดย้อนกลับไป ผมก็คิดว่า เธอน่าจะฝันเห็นคนไม่มีหัว แล้วเห็นว่าผมลงไปช่วย เหมือนที่ผมเคยอยากลงทุกครั้ง แล้วหลังจากที่ลงไป ในฝันของเธอก็คงจะเห็นว่า ได้เกิดอะไรขึ้นบางอย่าง จนทำให้ผมมีอันเป็นไป ต้องเสียชีวิตในวันนั้น แล้วด้วยความที่เธอเป็นห่วง กลัวว่าความฝันจะเป็นความจริง เธอก็เลยเดินออกมา เพื่อจะมาดักรอผมหน้าปากทาง จะได้ขึ้นรถกลับมาด้วย เพราะเผื่อผมเห็นอะไรบางอย่าง เธอจะได้ห้าม คอยปรามไม่ให้ผมลงไป แต่ทว่าในวันนั้น เธอน่าจะยังเดินไปไม่ถึง เพราะผมกลับเข้ามาก่อน แล้วหลังจากที่เธอเห็น เธอก็จำรถได้ ก็เลยยื่นมือออกมาโบก และเมื่อได้เห็นว่า ผมไม่มีท่าทีจะจอด ด้วยความไม่คิดหน้าคิดหลัง เธอก็เลยตัดสินใจ กระโดดมาขวางหน้ารถทันที แต่เธอไม่รู้เลยว่า สิ่งที่ผมเห็นในวันนั้น ผมจะเห็นเธอไม่มีหัว แล้วจะเกิดนึกกลัวขึ้นมา โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเธอ เพราะผมมองไม่เห็นหน้า ผมก็เลยเหยียบคันเร่ง แล้วก็พุ่งชนเธอเข้าอย่างจัง จนในที่สุด วันนั้นก็เลยเกิดเรื่องเศร้า จนเธอต้องเสียชีวิตไป จนหลังจากที่จบเรื่องนั้น มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ผมยังไม่ได้บอก ซึ่งนั่นก็คือว่า เหตุผลจริงๆที่ไปทำบุญ แล้วกลับมาเจอคนไม่มีหัวครั้งแรก นั่นก็เป็นเพราะว่า ผมเพิ่งไปล่าท้าผีกับเพื่อนมา แล้วในวันนั้น ผมไปลบหลู่เข้าหลายอย่าง ทำพิธีกรรมต่างๆที่จำมา แต่ทว่าผมกับเพื่อน ก็ไม่ได้เจอผีอะไรทั้งนั้น และเมื่อเวลาผ่านมาถึงเช้ามืด ก่อนที่พวกเราจะกลับ เพื่อนของผมก็ชวนว่า ไหนๆก็มากันแล้ว อยากจะลองชวนไปที่จอมปลวกท้ายนา และเมื่อไปถึง พวกเราก็ผลัดกันกินเครื่องเซ่น ที่ใครไม่รู้เอามาไหว้ ก่อนที่หลังจากนั้น พวกเราจะท่องคาถาเปิดตา เอาขี้เถ้ามาทาตา เพื่อจะมองสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สุดท้ายในวันนั้น พวกเราก็มองไม่เห็นอะไร แม้จะลบหลู่กันเต็มที่ จนหลังจากที่กลับบ้าน แฟนของผมก็จับได้ ว่าผมไปทำอะไรแบบนั้นมา เธอก็เลยชวนผมไปวัด เพื่อไปทำบุญให้สบายใจ และในวันนั้น หลังจากที่ออกจากวัด แล้วก็แวะไปทำธุระต่างๆ จนถึงตอนที่กลับมา ผมก็ได้เห็นคนไม่มีหัว ซึ่งก็น่าจะเป็นผี แล้วก็เป็นผลพวงต่างๆ ที่เกิดจากการไปลบหลู่ ไปท่องคาถาเปิดตา โดยที่ผมคิดว่าที่พวกเราไม่เห็นในตอนแรก ทั้งจากที่บ้านร้าง แล้วก็ที่จอมปลวกท้ายนา ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนั้นไม่มี จนในที่สุด ผมก็มาเห็นอยู่ที่ทางเข้าบ้าน เพราะถนนเส้นนั้น เขาก็ร่ำลือกันอยู่แล้ว ว่าตอนที่โรคหาระบาด เขาเคยใช้เป็นเส้นทางขนศพ ตั้งแต่เมื่อในอดีต จนมาถึงปัจจุบัน แม้จะผ่านมาแล้วเป็นสิบปี แต่ผมก็ไม่เคยลืม ภาพน่ากลัวทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันยังติดตาของผมอยู่ รวมทั้งภาพของแฟนในวันนั้น ที่กระเด็นขึ้นมาชนกระจก ผมก็ยังจำไม่เคยลืม แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ยังติดตัวของผมมา แล้วก็คิดว่าเป็นเวรกรรม เป็นสิ่งที่ผมต้องชดใช้ ซึ่งนั่นก็คือว่า ผมกลายเป็นคนเห็นผี จนบางทีถึงกับแยกไม่ออก ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นผีหรือคน คือมันทรมานมากครับ รวมทั้งกลายเป็นคนบ้า ในสายตาของคนที่ไม่เชื่อ ซึ่งผมก็อยากจะฝาก และก็อยากเตือนไว้เลยนะครับ ว่าถ้าชีวิตของคุณผู้ฟังทุกท่าน มีชีวิตที่ปกติดีอยู่แล้ว ก็อย่าพยายามไปหาเรื่อง อย่าไปหาสิ่งที่ไม่ดีใส่ตัว เพราะสุดท้ายกับความสนุกแค่ชั่วค่ำคืน แต่ถ้าหากชีวิตพังขึ้นมา มันไม่มีอะไรคุ้มเลย